สวัสดีค่ะสำหรับรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ จะเป็นในเรื่องของคำนะคะคำที่บ่งบอกนะคะถึงเวลา เวลาในนี้ก็คือคำที่บอกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นนะคะ ในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตนะคะ วันและเวลานะคะก็คือจะเป็นเอ่อ เรื่องราวนะคะที่ทำให้เรารู้เนี่ยเรื่องราวในอดีตนะคะ เรื่องราวในปัจจุบันหรือการคาดคะเนอนาคตไว้ล่วงหน้าอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นทำให้เราเนี่ยนะคะรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ มากมายเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราก็ได้ทำสิ่งต่างๆมากมาย บางครั้งนะคะ มีการนัดหมายวางแผนนะคะ บางครั้งก็คือจะเป็นเรื่องเล่าในอดีตนะคะ อย่างเช่น คุณครูให้หนูเนี่ยเล่าเรื่องว่าวันลอยกระทงนะคะ หนู นะคะไปเที่ยวไหนมา ก็จะเป็นเรื่องราวในอดีตถูกต้องไหม เพราะวันลอยกระทงมันคือวันศุกร์ที่สิบเก้านะคะ ส่วนวันนี้ก็คือวันพฤหัสที่ยี่สิบห้าถูกต้องไหมคะ มันก็คือเรื่องราวในอดีตก็คือเมื่อเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ การใช้คำบอกช่วงเวลาที่ถูกต้องนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถเนี่ยเรียงลำดับเรื่องราวได้ถูกต้องด้วย ว่าเรื่องใดเกิดขึ้นก่อนเรื่องใดเกิดขึ้นหลัง และเรื่องราวนั้นเนี่ยคะเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ เรื่องวันเวลาเนี่ยนะคะ มันจะมีความสำคัญมากเลยนะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้เรื่องราวในอดีตนะคะ แล้วก็บ่งบอกนะคะเรื่องราวในปัจจุบันได้นะคะ นี้เรามาดูนะคะ อดีตนะคะก็คือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว อันนี้เขาใช้รูปที่เรายังเป็นเด็กนะคะ ปัจจุบันก็คือที่เรากำลังเป็นอยู่ อนาคตก็คือเรื่องราวที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ เมื่ออดีตหนูยังเป็นทารกนะคะ ปัจจุบันหนูเรียนชั้นเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อนาคตหนูอยากจะประกอบอาชีพอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูคำนะคะที่บ่งบอกนะคะ อดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะ คำที่ บ่งบอกนะคะ เรื่องราวในอดีตก็จะมีคำว่า เมื่อวาน ปีที่แล้ว ปีก่อน เดือนก่อน สัปดาห์ก่อน ช่วงก่อน เมื่อก่อน คราวก่อน ตอนนั้น ครั้งก่อนนะคะ ส่วนนะคะคำที่บ่งบอกเรื่องราวในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีคำว่า วันนี้ ปีนี้ เดือนนี้ สัปดาห์นี้ ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้ คราวนี้ ตอนนี้ ครั้งนี้นะคะ ส่วนคำบอกเรื่องราวในอนาคตก็จะมีคำว่า พรุ่งนี้ ปีหน้า เดือนหน้า สัปดาห์หน้า ช่วงหน้า วันหน้า คราวหน้า ตอนหน้า ครั้งหน้า อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นคำนะคะที่บอกเล่าเรื่องราวนะคะ ในอดีต ปัจจุบันและในอนาคต ทีนี้เรามาดูใบงานของเราเลยกันดีกว่านะคะ ใบงานของเรานะคะก็คือจะเป็น เล่มนี้นะคะ อ่า ใบงานวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ จะเป็นรูปนะคะ ก็คือมีควาย มีคนนะคะ นั่งอยู่บนเกวียนนะคะ อันนี้นะคะ เปิดไปที่ใบงานแรกเลย ใบงานแรกนะคะ ก็คือเป็นรูปน้องไดโนเสาร์นะคะ เรื่องย้อนเวลาหาอดีตนะคะ เขาให้เราทำอะไรนะคะ เขาให้นักเรียนนะคะนำข้อความที่กำหนดไว้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ เนี่ยนะคะ กรอบอันนี้นะคะ มาเติมลงในกรอบช่วงเวลาให้ถูกต้อง วิธีการทำนะคะ ให้หนูไล่นะคะ เมื่อวาน คำว่าเมื่อวาน เมื่อวานคืออะไรคะ อดีต ถูกต้องไหม หนูก็มาใส่ตรงอดีต เห็นไหม ครูติ๊กไว้แล้วใช่ไหมคะ หนูก็มาใส่อดีต ตอนนี้ ตอนนี้คืออะไร ตอนนี้คืออะไร บ่งบอกถึงเวลาในปัจจุบันไหม หนูก็มาใส่นะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะ ครูก็ติ๊ก หนูนะคะ ดูคำตรงนี้นะคะ ไล่มาติ๊กคำไหนที่เราจัดลงมาใส่ในกรอบด้านล่างแล้ว ให้ติ๊กไว้ว่าเราใส่แล้วนะคะ เรียงมาเรื่อยๆ ติ๊กมาเรื่อยๆนะคะ เรียงใส่นะคะว่าคำนี้นะคะ เป็นคำที่บ่งบอกนะคะ ช่วงเวลานะคะ ในอดีต ปัจจุบัน หรือในอนาคต เมื่อหนูนะคะนำมาใส่นะคะ ในกรอบให้เรียบ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หนูระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ คุณครูแจกสีไปให้แล้วนะคะ สีไม้เนาะนะคะ ที่เพิ่งแจกไปนะคะ หนูสามารถนำมาใช้ระบายได้เลยนะคะ ในครั้งนี้ ด้านล่างนะคะ จะมี ให้เราเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ด้านหน้านี้หนูก็ต้องเขียนชื่อนะคะ แล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยเนาะนะคะ อันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับนะคะรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ